สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า หลังจากซ่อมแซมมันแล้วแล้วก็มาเกี่ยวหญ้าเด้อจ้าละเบิงพี่น้องตอนซ่อนบ่พุ่น หญ้าหญ้าขนแม่จ้านี่ เนี่ย เกี่ยวไปให้งัวกินละบาดนี่ แม่นไปเบิดละจ้านี่นี่ ซ่อมแซมมันเนี่ยเหลืออยู่หกข้องพี่น้องจ้า พันมันเบิดก่อนสิได้ไปฟักซะก่อน บัดนี้ก็เลยมาเกี่ยวหญ้านี่ล่ะจ้าเห็นมันงามนี่ล่ะอยู่ไฮ่นานี่ ก็เลยมาเกี่ยวออกไปให้งัวน้อยกินเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีงัวมาเกี่ยวเอาหญ้า จะแม่นหลายคักซะหญ้า งามคักงามแน่แหลนเอ็นอยู่พี่น้องเอ้ย หญ้าจังไดจังงามกะดอก เนี่ย เกี่ยวไปให้มันกินสามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะจ้า เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็ยาวไปเรื่อยๆล่ะ อุ้ยหญ้านี่เป็นตะปลูกอยู่เด้อพี่น้องผู้ใดมีงัวมีควายนี่ เป็นตะปลูก งัวกินดีดีหญ้าขน เนี่ย มันเหมาะอยู่กับ ไฮ่นาเด้อพี่น้องเด้อหม้องคุ้มๆนี่โอ้ยสุดยอดเลย นี่ล่ะจ้านี่ เทิงเกี่ยวหญ้าเทิงอันเทิงย้านงู <laughs> แต่ว่าเพิ่นจั่งสิบ่มาให้เห็นดอกติ เนี่ยเทิงเกี่ยวเทิงย้านงูเพราะว่าอั่นมีมีคนเห็นงูอั่นอยู่นี่อยู่จ้า งูบักอ่างใหญ่อยู่นี่ล่ะ มื้ออั่นก่อนนี่เกี่ยวก็เห็นรูอยู่นี่ รูใหญ่ๆเลยนี่ล่ะจ้านี่นี่ คือจั่งรูงูนี่ล่ะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็ได้ก็เลยบ่อยากกันไปเกี่ยวอยู่ใกล้ย้าน นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อผู้ใดอยากได้หญ้ามาเอาเด้อจะแม่นงามคักซะ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิได้ไปเกี่ยวหญ้าแล้วเด้อจ้าเด้อมาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกอ่อนซ้อนหญ้าบ่แม่นหยังดอกเบิ่งแหน่ เกี่ยวแล้วแล้วก็สิได้ฟ้าวเข้าเมียละจ้ามันร้อน เอาจั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องจ๋า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องร่ำรวยเงินทอง โอ้เอาบัดนี้คลิปมี Channel ก็สิขอโตไปเกี่ยวหญ้าแล้ว กราบสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า